สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะ มาเล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับการ ผ่าตัดนะคะผ่าตัดช็อคโกแลตชีสที่ท้องนะตอนนี้เราผ่า มาครบ2เดือนแล้วก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์ก็คือเราจะเล่าภายใน ลงไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะไม่มี EP 1 EP 2นะเผื่อเพื่อนๆบางคนอ่ะอาจจะหาคลิปไม่เจอนะคะก็เลยจะทำไว้ในคลิปเดียวเลยคือถ้าใครก็ตาม ที่ว่ามีประสบการณ์อ่ะสามารถที่จะมาเล่าประสบการณ์ ให้เพื่อนๆฟังอ่ะผ่านคลิปตรงนี้ได้นะคะอาจจะคอมเมนต์อะไรไว้เนี่ยก็ได้นะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์แล้วก็วิทยาทานต่อเพื่อนๆที่มาหาข้อมูลนะคะส่วนของเราเลยอ่ะเป็นการ ผ่าตัดแล้วก็เตรียมตัวผ่าตัดแบบฉุกเฉินก็คือเราจะไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่า เราเป็น ช็อคโกแลตชีสเพราะเราไม่ได้เคยผ่านขั้นตอนอะไรการตรวจว่าเป็นหรือว่ามีทางเลือกว่าจะผ่า ส่องกล้องผ่าแผลใหญ่หรือว่ากินยาอะไรอย่างเงี้ยนะคะของเรามาถึงก็คือจะปวดท้องแล้วก็ผ่าตัดฉุกเฉินเลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะขั้นวันแรกที่เราปวดท้องอ่ะ ตีเป็นวันที่28กันยานะคะคืนวันที่28กันยาเราจะ ตอนตีหนึ่งอ่ะมันก็จะตัดเป็นวันที่29กันยาเนาะแล้วก็จะเกิดปวดท้องอยู่ดีๆอ่ะนอนหลับไปแล้วนะเกิดปวดท้องมากขึ้นมาเลยนะตื่นขึ้นมาก็คือปวดท้องแล้วปวดร้าวๆไปถึงหลังอะค่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นไรปวดมากเลยนะคะก็สังเกตตัวเองว่าท้องเสียหรือเปล่าหรือเรากินอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะคะแต่ว่าณตอนที่เราปวดท้องขึ้นมาเราเกิดอาเจียนมานะคะถามว่ามีถ่ายไหมก็คือไม่มีถ่าย แล้วก็ปวดแล้วก็สังเกตตัวเองนะเพราะว่าอยู่คนเดียวเนาะก็สังเกตตัวเองว่า อาการจะดีขึ้นไหมก็ลองไม่กินยาแก้ปวดนะคะ ก็ดูว่าเราจะทนไหวไหมแล้วก็หลับไป แล้วก็ตื่นมาจนถึงเช้าอ่ะพอตอนเช้าเราก็ถึงมาหายาแก้ปวดทานแล้วก็มีการถ่ายไป2รอบแล้วก็ หรือว่าเราจะท้องเสียแล้วก็หายาแก้ท้องเสียมาทานก็เป็นยา คาร์บอนอ่ะ แล้วก็ยา คาร์บอนแล้วก็ยาแก้ปวดเกร็งในช่องท้องเนาะว่าเราปวดเกร็งในช่องท้องแล้วฝากญาติเราซื้อมาให้แล้วญาติบอกว่าไปหาหมอไหมดีขึ้นหรือยังเรารู้สึกว่าตอนที่เรากินยาแก้ปวดเกร็งอ่ะเราก็รู้สึกดีขึ้นนะคะดีขึ้น แต่ว่าแล้วก็ไปหา อะไรทานลุกไปหาอะไรทาน ไปที่ เราก็จะได้เป็นแซนด์วิชแฮมของที่เซเว่นอ่ะมาทาน แล้วก็นอนก็กินยาแก้ปวดแล้วก็นอนหลับไปเลยแล้วก็ไม่อยากทานอะไรก็คือทั้งวันอ่ะ วันนั้นน่าจะเป็นวันที่29กันยาแล้วนะตัดมาเป็นตอนเช้าช่วงกลางวันของวันที่29กันยาตั้งแต่เช้าถึง6โมงเย็นอ่ะทานแซนด์วิชไปอันเดียวพอช่วง6โมงเย็นก็ ตัดสินใจไปหาหมอเช็คดูว่าเป็นอะไรแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ พอลงรถไปอ่ะก็รู้สึกว่าเดินไม่ค่อยไหวแบบเดินเต็มๆอ่ะไม่ค่อยไหวก็จะมีการปวดแล้วก็ไปหาหมอ พยาบาลนะก็มาคัดกรองก็จะกดท้องตรงนู้นตรงนี้ว่า พยายามหาสาเหตุให้นะคะแล้วก็ แจ้งไปว่าตรงนี้กดตรงนี้จะปวดมากกดตรงนี้จะปวดน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็รอหมอตรวจตอนที่เราปวดท้องไปเนี่ยขั้นตอนที่เรารอหมอปวดอ่ะเราจะได้เป็นคิวด่วนนะคำว่าคิวด่วนก็คือเราจะรอคนที่เขาตรวจก่อนเราอ่ะแค่1คิว หลังจากนั้นเราก็จะได้ตรวจเลยเพราะเรารู้สึกปวดไปเนาะ พอไปถึงห้องตรวจอ่ะคุณหมอก็จะให้ยืนแล้วก็กดท้องแล้วก็โอ้ยรู้สึกว่าปวดนะคะ รู้สึกปวดทั้งท้องอ่ะถามตรงไหนก็ปวดตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่บอกคุณหมอว่ามันปวดร้าวไปถึงหลังเลยนะก็คือ ก็ยังไม่ได้สรุปอาการเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอ็กซเรย์หรือว่าสแกนอะไรดูเนาะคุณหมอก็ให้นอนดูอาการก่อน1คืนนอนโรงพยาบาลเลยนะ นอนโรงพยาบาล1คืนก็ทำเรื่องส่งตัวแล้วก็ เป็นการนอนพักดูอาการว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะพอมาถึง ตอนที่เรานอนพยาบาลก็มาสัมภาษณ์ ถึงระดับความปวดของเราว่าปวดระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าช่วงที่ปวดอ่ะ1 ถึง 10อ่ะเราให้ไป11 ถึง 12นะแต่ช่วงนี้เหมือนเราซื้อยามากินก็คือยาตัวนี้แก้ปวดเกร็งในช่องท้องอ่ะเรารู้สึกว่าดีขึ้น พยาบาลก็ถามว่าอาหารที่เราทานมีอะไรบ้างก่อนหน้านี้ที่จะมีอาการนี้ แล้วก็ วันนี้ทั้งวันนะเราทานอะไรไปบ้างเราก็บอกว่าทานแค่แซนด์วิชอันเดียวนะคะ แล้วก็ พยาบาลก็บอกโอเคแล้วก็ เอาน้ำเกลือมาให้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ทานอะไรเลยเขาเอาน้ำเกลือมาให้แล้วก็ สังเกตอาการแล้วก็ เอาป้ายมาติดหลังหัวเตียงเราว่างดน้ำงดอาหารนะก็จะเป็นการให้น้ำเกลือนะคะตอนนั้นเราก็ยังทนได้เนาะเหมือนยาที่เรากินมายังมีฤทธิ์อยู่พอสัก ทีนี้ช่วงที่เรานอนสังเกตอาการอะช่วงที่เราเข้าโรงพยาบาลประมาณ6 โมงใช่ไหมคะพอถึงประมาณช่วง2 ทุ่มอะ2 ทุ่มกว่าเราเกิดปวดขึ้นมาอีกนะคะปวดตอนที่อยู่โรงพยาบาลอะทีเนี้ยปวดกว่าทุกครั้งเลยปวดกว่าตอน คืนก่อนที่เราจะไปหาหมออีกแล้วก็ปวดมากที่สุดเลยนะคะรู้สึกว่าปวดมากปวดมากก็เขาเรียกว่าตามคุณพยาบาลมาดูคุณพยาบาลมาดูก็บอกว่ารอสักครู่หนึ่งนะคะกำลัง โทรเรียกคุณหมอให้พอสักประมาณสักพักหนึ่งคุณหมอก็มา จับเหมือนกดช่วงตรงนั้นตรงนี้ดูนะคะว่าเราจะมีความเสี่ยงเป็นอะไรบ้างนะคะตอนนั้นก็ คุณหมอก็บอกว่าอาจจะมีไส้ติ่งหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ลองก็เลยส่งตัวเราไป ทำ CT สแกนทำ CT สแกนนะคะช่วงประมาณ3 ทุ่มประมาณ3 ทุ่มช่วงนั้นอะ เราปวดมากคุณหมอก็จ่ายยา มอร์ฟีนนะคะฉีดเข้าตรงที่น้ำเกลือฉีดเข้าตรงใส่น้ำเกลือเลยนะแล้วก็อาการทุเลาลงนะ ทุเลาลงแล้วก็หลับไปพอสักตีหนึ่งตีสองนี่แหละก็ปวดขึ้นอีกนะคะก็ปวดมากเหมือนเดิมเลยก็จะได้มอร์ฟีนอีก เหมือนหมดฤทธิ์มอร์ฟีนเข็มแรกเนาะก็คุณหมอก็จะ คุณพยาบาลก็จะฉีดให้อีกนะคะ แล้วก็หลับไปจนถึงช่วงเช้าเนี่ยผล CT สแกนออกมานะบอกว่าเราอ่ะเป็น มีช็อคโกแลตชีสต์ในท้องจะทำการผ่าตัดด่วนให้ในวันนี้เลยนะคะเราคุณหมอเข้ามาผ่าตัดให้ประมาณเที่ยงเราได้ยินว่าอย่างนั้นนะประมาณเที่ยง แล้วก็ในขณะเนี้ย ในการผ่าตัดของเราจะเป็นผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องแล้วก็เขาจะ ผ่าตัด เขาเรียกว่าอะไรอะไส้ติ่งให้พร้อมกันเลยเพราะว่าคนไข้จะได้เจ็บตัวครั้งเดียวแล้วก็โอเคตกลงเพราะตอนนั้นนะมันปวดมากๆเลยคืออะไรมาก็ต้องยอมอะขอให้เราหายปวดคือแบบปวดแบบในอาการที่มันทนไม่ได้นะคะแต่ขนาดมอร์ฟีนยังเกือบเอาไม่อยู่เนาะเพราะตอนเช้าเราก็ปวดขึ้นอีกนะ <laughs> ปวดขึ้นอีกรอบนึงก็เหมือนฉีดมอร์ฟีนอีกรอบนึง ทีนี้มาถึงขั้นตอนการเตรียมตัวผ่าตัดนะคะการเตรียมตัวผ่าตัดเนี่ยคุณพยาบาลก็มาแจ้งให้เราทำความสะอาดร่างกายแล้วก็จะบอกว่าจะมีการ สวนสายปัสสาวะนะอะไรแบบนี้นะคะอันนี้ของเราจะมีแค่นี้มีก็คือ งดน้ำงดอาหารแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายแล้วก็สวนสายปัสสาวะแต่ที่ว่าเราดูรีวิวของคนอื่นมาน่ะจะมีการสวนอุจจาระแล้วก็ กำจัดขนด้วยนะคะแต่ของเราไม่มีการสวนอุจจาระแล้วก็ไม่มีการ กำจัดขนเนาะ พอสักพักเราก็หลับไปด้วยฤทธิ์มอร์ฟีนอ่ะแล้วก็ ทำการเข็นเข้าห้องผ่าตัดเรารู้สึกตัวนะตอนกำลังเข็นเข้าห้องผ่าตัดอะ ประมาณ5 โมงเนาะ5 โมงกว่าเหมือนเตรียมตัวผ่าตัดคุณหมอจะผ่าตัดประมาณเที่ยงคือกำหนดของเราอะ การผ่าตัดของเราคุณหมอแจ้งว่าจะเป็นการผ่าตัดแบบ ให้ยาสลบเนาะเพราะเราปวดมากปวดแบบทุรนทุรายอะปวดมากๆเลย ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงการผ่าตัดทุกอย่างก็ เสร็จเรียบร้อยเราก็ ทำการตื่นขึ้นมานะ <laughs> เรารู้สึกตัวครั้งแรกหลังจากผ่าตัดอ่ะเอ้ยทำไม เราหลับไปสักพักหนึ่งแล้วเราทำไมยังไม่ได้ผ่าตัดเลยความคิดเรานะคือไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดนะช่วงนั้นอ่ะ อันนั้นคือตื่นมาครั้งแรกเราก็เลยหลับต่อแต่มันเป็นการตื่นครั้งแรกที่หลังจากการผ่าตัดแล้วนะก็ตื่นมาครั้งที่สอง ตื่นครั้งที่สองอ้าวตรงนี้ไม่ใช่ห้องผ่าตัดนี่อะไรเงี้ยเพราะว่าความรู้สึกว่าถ้าห้องผ่าตัดมันจะมีดวงไฟใหญ่ๆข้างบนเนาะ แต่ก็หันไปข้างๆได้ยินญาติคุยกันว่าเราผ่าตัดเรียบร้อยแล้วตอนนี้รู้สึกตัวแล้วให้เข้ามาที่โรงพยาบาลได้แล้วอะไรเงี้ยเอ้าผ่าตัดเสร็จแล้วเหรอ <laughs> คือไม่มีโมเมนต์อะไรในห้องผ่าตัดเลยนะไม่เจอหมอดมยาไม่เจอหน้าหมอไม่เจอชุดผ่าตัดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะก็มาพักฟื้นอยู่ปรากฏว่าเรา ถ้าเป็นคนไข้ปกติอาจจะได้พักฟื้นที่ห้องพักฟื้นเนาะแต่เราไปพักฟื้นที่ห้อง ICU เพราะว่าณตอนนั้นน่ะ ค่าเลือดหรือว่าค่าต่างๆของเรามีภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำ นะคะตรงออกซิเจนปลายนิ้วนะเนาะที่มันมีตัวปลายนิ้วก็เลยให้นอนพักที่ห้อง ICU ก่อน การนอนพักที่ห้อง ICU ก็คือจะไม่ญาติอะไรก็จะไม่สามารถเฝ้าได้เนาะแล้วก็จะรวมกับคนใกล้วิกฤตหนักก็คือห้อง ICU อ่ะเราจะมีผู้ช่วยคนไข้อ่ะดูเรา1ต่อ1คนเลยนะมาช่วยเราอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ พอคืนแรกก็ไม่มีใครเฝ้าเนาะตื่นเช้ามาคุณพยาบาลอะไรก็จะมาอาบน้ำให้ <laughs> อาบน้ำให้เหมือนเด็กเลยเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าปวดครั้งแรกก็คือเช้าวันนั้นเลยนะปวด อุ้ยปวดมากเลยค่ะแต่ไม่ได้ปวดตรงแผลนะไปปวดเอาข้างหลัง ใครแบบขยับตัวไม่ได้ก็เลยขอยาแก้ปวดเขาก็ฉีดยาแก้ปวดเข้าเส้นให้ในสายเราก็จะมียาแก้ปวดมีน้ำเกลือมียาแค่ฆ่าเชื้อก็คือมีสายเยอะมากๆเลยนะคะ วันนั้นแล้วก็งดน้ำงดอาหารเนาะแล้วก็มีคุณหมอมาเยี่ยมระหว่าง คุณหมอมาเยี่ยมคุณหมอก็จะส่งไปตรวจร่างกายเพราะว่า เพื่อไม่ให้เรามีความเสี่ยงต่างๆนะคะตรวจการทำงานของหัวใจอะไรต่างๆเนาะก็คือทุกอย่างเราก็ปกติ ผลออกมาก็คือปกติแต่ว่าค่าเลือดของเราอ่ะ จะจางนิดนึงจริงๆมันไม่ได้จางหรอกค่าเลือดเรามันจะอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่มันจะต่ำเกือบจางอ่ะคุณหมอก็เลยให้เป็นคล้ายๆ หลังจากออกโรงพยาบาลแล้วนะให้เป็นยาบำรุงเลือดมาทานนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือวันที่1ก็จะปวดมากเนาะพอผ่านไปวันที่2ก็ มันดีอาการก็จะดีขึ้นจากวันแรกนิดนึงเขาก็จะเอาการที่ออกซิเจนในเลือดเราต่ำเขาจะมีท่อช่วยหายใจเขายังไม่ได้ถอดเนาะ เช้ามาก็จะทำการอาบน้ำแล้วก็ถอดให้วันที่2อ่ะ พอถอดให้เสร็จก็จะมีน้ำ เริ่มจิบน้ำได้ตรงหัวเตียงเราอะสถานะจากงดน้ำอดอาหารจะเป็นจิบน้ำสถานะเป็นจิบน้ำ น้ำที่เราได้ทานอะจะเป็นน้ำขิง1แก้วแล้วก็น้ำ อีกน้ำหนึ่งไม่แน่ใจว่าน้ำอะไรจะเป็นน้ำที่หวานๆหอมๆดื่มเราก็ดื่มทั้งสองแก้วนะมันอุ่นๆแล้วก็ชื่นใจแล้วกินดื่มน้ำขิงอ่ะ เรารู้สึกว่า เหมือนเลอออกอะทุกอย่างก็อาการก็จะดีขึ้นคลี่คลายเนาะแล้วผู้ช่วยคนไข้อ่ะ ก็มาบอกเราว่า วันนี้พี่ต้อง ทำการลองนั่งเองนะถ้าพี่สามารถนั่งเองได้อ่ะพี่จะ ได้ออกจากห้อง ICU แล้วก็ทำการนั่ง <laughs> ก็คือนั่งได้แต่ก็ยังเจ็บบริเวณหลังอยู่นะคะ เราก็ทำการนั่งได้ แล้วก็สักประมาณบ่ายๆเนี่ยคุณหมอมาเยี่ยมมาอะไรเสร็จคุณหมอก็ถามว่าอยากทานข้าวหรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ยังไงก็ได้อะไรเงี้ย ก็เป็น ว่าวันที่พรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราสามารถจะช่วงนี้ตอนเย็นเนี่ยวันที่2ของ ICU นะเราสามารถออกจากห้อง ICU ไปห้องพักฟื้นได้อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะก็ทำการจองห้องเนาะ พยาบาลก็ทำการจองห้องได้ให้นะคะ เพราะว่า พยาบาล โรงพยาบาลที่เราอยู่กฎก็คือ ถ้าเป็นห้องธรรมดา ห้องรวมอะห้องรวมของผู้หญิงอะ ก็ไม่ต้องมีคนเฝ้าก็ได้เพราะพยาบาลเขาจะดูแลแล้วก็บริการให้ ห้องรวมไม่ต้องมีญาติเฝ้าแต่ถ้าห้องเดียว เราต้องมีญาติเฝ้า24ชั่วโมงแล้วทีนี้ก็ญาติก็ไปตกลงกันปรากฏว่ามีคนมาเฝ้านะเราก็ได้อยู่ห้องเดียวเนาะจะได้พักผ่อนแบบเต็มที่นะคะ เราก็อยู่มาประมาณ5 คืนนะ วันที่5ถึงได้ออกจากโรงพยาบาลนะอาการก็วันที่2หลังจากการผ่าตัดได้ออกจากห้อง ICU แล้ววันที่3เนี่ยเราก็จะได้ถอด เขาเรียกสายปัสสาวะนะคะแล้วก็ทำการหัดเดินจริงๆอ่ะคนอื่นอ่ะที่ไม่ได้ต้องเข้าห้อง ICU เขาสามารถเดินได้ตั้งแต่วันแรกเลยเนาะพยาบาลบอกว่าต้องหัดเดินเพราะไม่อย่างนั้นนะเราจะเป็น ผังผืดแผลเราจะเป็นผังผืดได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเพิ่งหัดเดินก็ยังไม่คล่องเท่าไหร่เนาะ พอวันต่อมา อีกวันหนึ่งอะเราถึงจะเดินคล่อง พอเดินคล่อง แล้วก็คืนวันที่4ก่อนจะถึงวันที่5น่ะ คุณหมอก็มาตรวจแล้วก็จะตรวจแผลเนาะแล้วก็จะเปลี่ยนแผล เปลี่ยนผ้าพันแผล จากผ้าปิดแผลจากธรรมดาเป็นพลาสเตอร์กันน้ำวันนั้นเราก็สามารถอาบน้ำ เองได้เนาะแล้วก็สามารถสระผม <laughs> อยู่โรงพยาบาลต้องกี่วันเพิ่งได้สระผมนะคะ ก็เบ็ดเสร็จแล้วก็คือนอนโรงพยาบาลทั้งหมดอ่ะ5 คืน5 คืนเนาะเราก็ได้ออกตอนที่ออกจากโรงพยาบาลของเรามีแค่ยา พาราแล้วก็ยาบำรุงเลือดให้แค่นั้นเอง ยาแก้อักเสบอะไรไม่มีเนาะเพราะเพื่อนๆที่รีวิวบางคนเขาจะมียาแก้อักเสบแต่ยาแก้อักเสบเราสังเกตอยู่เราจะให้ตรงที่ ไอ้ตรงใส่น้ำเกลือเรียบร้อยหมดแล้วเนาะค่ะมันครบเสร็จแล้ว พอออกมาจากโรงพยาบาลเนาะ คือทั้งหมดทั้งมวลอะที่หมอให้ยาพารามา ถ้ามีอาการเจ็บปวดถึงกินเนาะเรากินแค่เม็ดเดียวเองมันไม่ได้ปวดอะไรแล้วนะคะตอนที่เราออกจากพยาบาลนะแต่มันรู้สึกว่ามันมีแผลแต่เราไม่มีอาการปวดจนทนไม่ได้ถึงว่าต้องกินยาเนี่ยนะคะ ก็ คุณหมอให้เขียนใบรับรองแพทย์ให้หยุดงาน30 วันแล้วก็นัดมาตรวจร่างกายอะไรเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ทำการ หยุดไปประมาณ 15 วันเองนะคะ วันที่ 15 เดย์ 15 เราเริ่มกลับเข้าทำงานแล้ว ก็คือกลับก่อนกำหนดที่คุณหมอให้ พอเราถามกับคุณหมอไว้แล้วว่า สามารถไปทำงานก่อน 30 วันได้ไหมคุณหมอบอกไปได้ถ้างานไม่หนักไม่ได้ คือระวังแต่ว่าเรื่องยกของหนักเนาะเรื่องอาหารการกินคุณหมอแจ้งว่าไม่มีอาหารแสลง คำว่าไม่มีอาหารแสลงก็คือเป็นหน้าที่เราแล้วเนาะ <laughs> ว่าเราต้องหากินอะไร เราก็จะกินอาหาร ออกมาแล้วก็จะกินอาหารแบบว่าไม่ซ้ำซากเนาะเพราะก็คือเผื่ออะไรที่มีประโยชน์แล้วก็จะได้ย่อยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายถ้าอะไรที่มีโทษก็จะได้ไม่สะสมมากแล้วก็จะกินหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นราดหน้าข้าวมันไก่สุกี้อะไรต่างๆแต่ว่าที่กินบ่อยที่สุดก็จะเป็นข้าวต้มปลานะคะ เพราะคุณหมอบอกไม่มีอาหารแสลงอะไรเนาะค่ะ ค่ะวันนี้ก็คือจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเป็นอะไรเดี๋ยวเราก็ไปตรวจแต่เนิ่นๆเนาะเราจะได้มีทางรักษาแบบว่าให้เราเลือกได้เนาะจะได้ไม่เป็นผ่าฉุกเฉินเหมือนของเราเนาะค่ะค่ะ ค่ารักษาพยาบาลของเรานะหมดไปทั้งสิ้น 73,219 บาทนะคะจะเป็นส่วนทั้งประกันชีวิต แล้วก็ประกันสังคมนะคะที่ทำการดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาลตรงนี้นะคะ ค่ะวันนี้หวังว่าสิ่งที่เราเล่ามาเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะถ้าเราขาดตกบกพร่องตรงไหนเพื่อนๆสามารถพิมพ์แจ้งไว้ได้นะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์ การผ่าตัดอะไรเงี้ยคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์บอกรายละเอียดเพื่อนๆไว้ได้เหมือนกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ